เรื่องที่ผมกำลังเล่าต่อไปนี้เป็นสรุปงานวิจัยที่เพิ่งได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์เมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2568 หรือค.ศ. 2025 ซึ่งเผยเห็นความจริงบางส่วนที่เกี่ยวกับกฎการเคลื่อนที่ของฝูงตั๊กแตนซึ่งได้ทำลายกฎเก่าไปอย่างสิ้นเชิงประเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเช่นไรถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับเมื่อเร็วๆนี้งานวิจัยได้เปิดเผยแบบจำลองของพฤติกรรมแบบกลุ่มที่ยังไม่สามารถอธิบายให้ชัดเจนได้มันเป็นนกลไกที่ขับเคลื่อนฝูงตั๊กแตนทะเลทรายซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางนิเวศวิทยาที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและผู้คนนับล้านทั่วโลกงานวิจัยนี้ได้นำเสนอมุมมองใหม่ที่เกี่ยวกับกลไกทางปัญญาและการรับรู้ที่เป็นรากฐานของการเคลื่อนไหวแบบกลุ่มที่ท้าทายความเชื่อที่มีมาอย่างยาวนานในสาขาพฤติกรรมสัตว์ตั๊กแตนทะเลทรายจัดเป็นศัตรูพืชที่มีความร้ายแรงถึงขนาดไปปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลพวกมันจะรวมตัวกันเป็นฝูงของแมลงที่ใหญ่ที่สุดในธรรมชาติโดยการรวมตัวของฝูงตั๊กแตนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในอเมริกามันคือฝูงของตั๊กแตน 12.5 ล้านล้านตัวกินพื้นที่ประมาณ 318,000 ตารางกิโลเมตรเทียบเท่าภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานของไทยรวมกันและแม้ในสมัยนี้ฝูงตั๊กแตนจะเล็กลงไปบ้างแต่ฝูงของพวกมันก็มีเป็นพันล้านตัวอยู่ดีและจากการคาดการณ์ล่าสุดก็ระบุว่าฝูงตั๊กแตนถือเป็นภัยคุกคามความเป็นอยู่ของผู้คน1ใน 10 ของโลกเนื่องจากพวกมันส่งผลกระทบร้ายแรงต่อความมั่นคงด้านอาหารสิ่งที่น่าสนใจคือฝูงตั๊กแตนจะเริ่มต้นเมื่อตัวอ่อนที่บินไม่ได้มารวมตัวกันและเริ่มเดินทัพพร้อมกันคำถามคืออะไรที่ทำให้พวกมันไปด้วยกันได้พวกมันประสานการเคลื่อนไหวกันได้อย่างไรการทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้จะช่วยให้มนุษย์อย่างพวกเราสามารถพัฒนาวิธีการควบคุมแมลงเหล่านี้ได้อย่างน้อยๆเราอาจจะคาดการณ์การเคลื่อนไหวของฝูงตั๊กแตนได้นอกจากนี้การเปิดเผยธรรมชาติของปฏิสัมพันธ์ระหว่างพวกมันแต่ละตัวจะเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจว่าการเคลื่อนไหวแบบกลุ่มหรือฝูงเกิดขึ้นในสัตว์สังคมชนิดอื่นๆได้อย่างไร ฟิสิกส์เชิงทฤษฎีของการเคลื่อนไหวแบบกลุ่มเป็นเวลาหลายทศวรรษแล้วหลักการที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวแบบกลุ่มจะมาจากฟิสิกส์เชิงทฤษฎีซึ่งจะถือว่าแต่ละตัวเป็นอนุภาคที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองและด้วยทฤษฎีนี้ได้ถูกนำมาใช้เพื่อสร้างแบบจำลองการเคลื่อนไหวแบบกลุ่มในสัตว์มันคล้ายกับอนุภาคในระบบทางกายภาพเช่นแม่เหล็กทฤษฎีนี้ถือว่าสัตว์จะปรับตัวให้เข้าหากันเองอย่างไรก็ตามสิ่งที่แตกต่างจากแม่เหล็กคืออนุภาคเหล่านี้จะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาแบบจำลองดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าแต่ละตัวจะปรับตัวให้เข้ากับตัวอื่นซึ่งเป็นเพื่อนบ้านในพื้นที่เดียวกันเท่านั้นเพราะแบบนี้การเคลื่อนไหวที่สอดคล้องกันเป็นวงกว้างก็จะเกิดขึ้นได้ โดยมีสิ่งมีชีวิตจำนวนมากเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันทฤษฎีเก่าที่มีมาอย่างยาวนานยังระบุด้วยว่าความหนาแน่นระหว่างสัตว์ถือเป็นปัจจัยชี้ขาดที่จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงจากการเคลื่อนไหวที่ไม่สอดคล้องกันซึ่งแต่ละตัวจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางแบบสุ่มจนนำไปสู่การเคลื่อนที่แบบกลุ่มขนาดใหญ่ที่สอดคล้องกันเมื่อสัตว์จำนวนมากมารวมตัวกันในพื้นที่พวกมันจะถูกคาดการณ์ว่าจะเปลี่ยนจากการเคลื่อนไหวแบบกลุ่มที่ไม่มีระเบียบไปสู่แบบมีระเบียบโดยธรรมชาติทฤษฎีนี้ดูเหมือนจะได้รับการยืนยันในภายหลังซึ่งใช้การทดลองในห้องปฏิบัติการกับตั๊กแตนฝูงขนาดใหญ่ด้วยเหตุนี้จึงเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเรื่องนี้จนเป็นที่ยอมรับมาเป็นเวลานานวิธีทดสอบการเคลื่อนไหวแบบกลุ่มด้วยเทคโนโลยีเสมือนด้วยการผสมผสานการทำงานภาคสนามในช่วงที่เกิดการระบาดของตั๊กแตนในแอฟริกาตะวันออกเมื่อปีพ.ศ. 2563 หรือพ.ศ. 2020 การศึกษาในห้องปฏิบัติการร่วมกับการทดลองด้วยเทคโนโลยีเสมือนและการประเมินข้อมูลในอดีตซ้ำนักวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยคอนสแตนต์ได้สรุปว่ากลไกทางพฤติกรรมที่ควบคุมการเคลื่อนไหวแบบกลุ่มในฝูงตั๊กแตนไม่สามารถอธิบายได้ด้วยแบบจำลองดั้งเดิมนักวิจัยกล่าวว่าการอนุมานกลไกของการมีปฏิสัมพันธ์ในกลุ่มสัตว์ที่เคลื่อนที่นั้นเป็นเรื่องที่ยากมากพวกเราสังเกตว่าแต่ละตัวมีอิทธิพลต่อกันและกันปฏิสัมพันธ์ของพวกมันแต่ละตัวเป็นอะไรที่ซับซ้อนกว่าที่คิดเพื่อที่จะไขความลับเรื่องนี้ทีมนักวิจัยได้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเสมือน3มิติทำให้พวกเขาสามารถศึกษาว่าตั๊กแตนที่เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระมีปฏิสัมพันธ์กับฝูงเสมือนซึ่งเป็นโฮโลแกรมที่สร้างจากคอมพิวเตอร์ได้อย่างไรด้วยวิธีนี้จะช่วยให้สามารถทดสอบสมมติฐานเกี่ยวกับสิ่งที่ขับเคลื่อนพฤติกรรมของพวกมันได้อย่างชัดเจนขึ้นซึ่งจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทดสอบในฝูงตามธรรมชาติด้วยการควบคุมข้อมูลที่แม่นยำจากเทคโนโลยีเสมือนจริงทำให้นักวิจัยสามารถระบุได้ว่าข้อมูลทางประสาทสัมผัสถูกแปลงเป็นการตัดสินใจในการเคลื่อนไหวของตั๊กแตนได้อย่างไรซึ่งตรงกันข้ามกับสมมติฐานเก่าที่เชื่อว่าการตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวจะเป็นปฏิกิริยาตอบสนองโดยธรรมชาติที่ตั๊กแตนจะติดตามสัญญาณการเคลื่อนไหวของตั๊กแตนตัวอื่นจนสุดท้ายก็กลายเป็นการเคลื่อนไหวแบบกลุ่มแต่จากการวิจัยใหม่นี้พวกเขาไม่พบหลักฐานที่ว่าตั๊กแตนจะปรับตัวให้เข้ากับทิศทางการเคลื่อนที่ของตัวอื่นเลยนอกจากนี้นักวิจัยยังพบว่าระเบียบของกลุ่มไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความหนาแน่นเพิ่มขึ้นตามที่เคยคิดกันความจริงพวกมันเกือบจะเป็นอิสระจากความหนาแน่นเพราะแบบนี้การเคลื่อนไหวแบบกลุ่มไม่ใช่เรื่องของปริมาณอย่างที่เคยคิดกัน การเคลื่อนไหวแบบกลุ่มใหม่กลายเป็นเรื่องของชีววิทยาประสาทเพื่อให้สามารถอธิบายผลลัพธ์ที่ได้ทีมนักวิจัยจำเป็นต้องทบทวนวิธีการสร้างแบบจำลองขึ้นมาใหม่เพราะตั๊กแตนไม่ได้มีพฤติกรรมแบบอนุภาคธรรมดาที่เมื่อเวลาผ่านไปจะปรับตัวให้เข้าหากันเองความจริงพวกมันแต่ละตัวน่าจะใช้การประมวลผลจากสภาพแวดล้อมและตัดสินใจเอาเองว่าจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางใดต่อไปส่วนวิธีการที่ทำให้พวกมันไปในทิศทางเดียวกันอย่างรวดเร็วก็ได้รับมาจากแบบจำลองอย่างง่ายซึ่งได้รับข้อมูลมาจากชีววิทยาประสาทของวงจรประสาทที่สัตว์ใช้สำหรับการนำทางในพื้นที่ซึ่งถูกเรียกว่าโครงข่ายประสาทในแบบจำลองนี้นักวิจัยพบว่าตั๊กแตนแต่ละตัวจะส่งสัญญาณทางประสาทอย่างง่ายๆไปยังตัวที่อยู่ใกล้เคียงพวกมันไม่ใช้การวางแนวของร่างกายหรือทิศทางการเคลื่อนที่ของตัวที่อยู่ใกล้ๆเพื่อที่จะตัดสินใจว่าจะไปในทิศทางเดียวกันการตัดสินใจเคลื่อนไหวจะเกิดขึ้นจากกระบวนการแบบไดนามิกที่การส่งสัญญาณทางประสาทแข่งขันกันโดยการเขียนทับข้อมูลบางอย่างเช่นทิศทางที่จะไปโดยขึ้นอยู่กับตำแหน่งสัมพันธ์จนในที่สุดก็บรรลุฉันทามติซึ่งคล้ายกับการโหวตที่จะกำหนดทิศทางของการเคลื่อนไหวให้ลองนึกภาพที่แมลงนับหมื่นตัวใช้การเขียนทับข้อมูลของกันและกันอย่างรวดเร็วจนได้เสียงข้างมากและเป็นผู้ชนะจนในที่สุดก็จะเลือกไปในทิศทางนั้นๆแน่นอนว่ากลุ่มที่ไกลออกไปก็อาจจะคิดไม่เหมือนกันก็จะทำให้บางส่วนของฝูงแตกออกไปได้เช่นกันจากการศึกษานี้ได้แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ในการวิจัยเรื่องฝูงสัตว์ด้วยการให้ข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆที่เป็นพื้นฐานของพฤติกรรมตั๊กแตนซึ่งอาจจะกลายเป็นฝูงที่เป็นอันตรายและสุดท้ายก็จะช่วยให้นักวิจัยสามารถใช้ความรู้นี้ในการปรับปรุงกลยุทธ์เพื่อควบคุมตั๊กแตนได้อย่างมีประสิทธิภาพเอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องกฎการเคลื่อนไหวแบบกลุ่มของฝูงตั๊กแตนยักษ์ที่ถูกเขียนขึ้นมาใหม่สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย